ถ้าเรื่องบ้านๆดูวุ่นวายขนาดนี้
ให้ HomeService บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ
เริ่มสังเกตว่าผ้าขาวเนี่ยเริ่มหมองค่ะ ผ้าเช็ดตัวก็มีกลิ่นด้วยอะค่ะ บางทีนะคะ มีคราบสกปรกเป็นจุดดำๆแถมมาด้วยนะคะยุ้ยก็เลยซื้อผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องซักผ้ามาล้างนะคะ แต่มันก็ไม่ work เลยอะค่ะ ที่สำคัญนะคะ จะให้ยกเครื่องซักผ้าไปล้างนี่ก็ไม่รู้จะยกไปยังไงอะค่ะ เพื่อนๆก็เลยแนะนำให้ลองใช้บริการล้างเครื่องซักผ้าจากช่างมืออาชีพดูค่ะ เครื่องซักผ้ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ซักเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดสักที
ไม่ต้องห่วงครับ HomeService มีบริการล้างเครื่องใช้ไฟฟ้าถึง 14 รายการเลยครับ
และบริการการล้างเครื่องซักผ้าฝาหน้าเป็นหนึ่งในบริการที่เราบริการให้ถึงที่บ้านโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
HomeService จะมีการปกป้องพื้นที่ที่ช่างเข้ามาทำงาน โดยที่ไม่สร้างความเสียหายครับ
ขั้นตอนที่ 1 ช่างจะทำการตรวจเช็คระบบการทำงานของเครื่องซักผ้าครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดค่าแรงดัน วัดค่ากระแส เช็คขั้วเสียบสายไฟ ตรวจสายกราวด์ ดูดและเป่าท่อน้ำทิ้ง เช็คข้อต่อและตรวจสอบชุดทำความร้อน สภาพขอบยางประตูครับ
แล้วเครื่องฝาหน้าฝาบนนี่ทำได้หมดเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อไหน โมเดลไหน ช่างของ HomeService ได้รับการฝึกอบรมจากบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้คุณยุ้ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนและอาจเกิดความเสียหายได้ครับ นั่นคือการถอดชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องซักผ้าออกมาครับ
โอ้โห สกปรกมากเลยอะค่ะ
และขั้นตอนต่อมาก็ถึงเวลาทำความสะอาดกันแล้วล่ะครับ
ทั้งถังสแตนเลส ถังอุ้มน้ำ แผ่นฟิลเตอร์ ตะแกรงกรองผง จานซัก มอเตอร์ และสายพานครับ
สุดท้ายคือการเป่าไล่ความชื้น และประกอบกลับเข้าไปครับ
ไม่คิดเลยนะคะ ว่าเรื่องเล็กๆ แค่นี้จะได้รับการบริการที่ใส่ใจแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยล่ะค่ะ เขามีขั้นตอนการทำงานที่ได้มาตรฐานจริง ๆ ค่ะยุ้ยคิดว่ายุ้ยมั่นใจแล้วล่ะค่ะ ที่จะให้ช่างทีมนี้เนี่ยดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆภายในบ้านด้วยค่ะ วางใจในช่างมืออาชีพค่ะ
ควรให้ช่างมืออาชีพมาตรวจสอบระบบการทำงานของเครื่องซักผ้า 2 ครั้งต่อปี เพื่อยืดอายุการใช้งานและประหยัดไฟครับ
ปรึกษา HomeService เรื่องบ้านๆ by HomePro ครับ
ติดต่อ call center 02 831 6000 ครับ